สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ พบกับวันเปิดใจ EP 2 นะคะ วันนี้ ได้รับความไว้วางใจจากเฮียคิมนะคะ ให้ร้องเพลงเปิดอีกสักรอบนึงนะคะ คนที่ฟังไปแล้วรอบที่แล้ว วันนี้ยังปรากฏตัวในห้องนี้แปลว่ายังมีชีวิตอยู่นะคะ ไม่ทราบว่ามีอาการท้องเสียหรือว่าท้องผูกหรือเปล่าคะ
ถูกใจขอเบิ้ล
โอ้โห โอเคอ่ะขอบคุณค่ะเฮียไปฟังอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะเฮียเพิ่งบอกบ่ายสาม ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราเริ่มกันสายแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่กึกก้องของทุกๆท่านเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณเฮียคิมนะคะ ที่โยนไมค์ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
<laughs> ต้องขออภัยด้วยครับ
ดีใจที่ทุกท่านกลับมาที่นี่อีกครั้งอย่างมีชีวิตอยู่สุขภาพดีนะคะ เอาละ วันนี้นะคะ หลังจากร้องเปิดใจไปแล้ว มีแขกรับเชิญอะไรบ้างคะเฮียคิมวันนี้มีใครมาบ้างคะพอทราบไหม
มีครับทราบครับ
โอเคค่ะ
แขกรับเชิญวันนี้มีทั้งหมด4ท่านนะครับ
โอซีท่านเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผม ท่านแรกจะเป็นแขกคนพิเศษนะครับโค้ชนาเดีย
โค้ชนาเดียค่ะ
ครับผม ท่านถัดไปจะเป็นผอทซีนะครับเรื่องเก็บความรู้และท่านสุดท้ายท่านที่3โค้ชการนะครับประโยชน์เปิดใจ จบปิดท้ายด้วยครูกาฟิลนักดนตรีเปิดใจครับผม
โอเค โอเคค่ะครูกาฟิลอยู่กล้องไหนเนี่ย
อยู่บ้างไหนเอ่ย
อยู่กล้องไหนเนาะครูกาฟิล เอาละ คราวนี้ ใครพร้อมที่จะเป็นคนแรกดีคะน้องซีเอาน้องซีก่อนดีกว่าไหมกลัวน้องซีจะแบบเป็นลมไปก่อนอะเนาะเพราะว่า
ครับ
<laughs>
<laughs> ปกติไม่เคยนิ่งขนาดนี้นะ วันนี้เนาะเรื่องเกร็ดความรู้ประกันภัยเนาะ
ครับ
ขอเชิญพบกับนะคะผอทซีเนาะเพราะว่าคุณป๊าป๊าเขาบอกให้แก้สไลด์นะเขาบอกว่าให้ลูกเขาเป็นผอทซีนะ
เป็นผู้แนะนำธุรกิจเหมือนกัน
ผู้แนะนำธุรกิจเหมือนกันนี่ปั้นมากับมือเลยปั้นเพื่อมาทำตรงนี้เลยนะ หลังจากที่เราได้ซ้อมกันแล้วจะรู้สึกว่าโอ้โหคุณจะประหยัดแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆเลย เดี๋ยวไปพบกับผอทซีนะคะแล้วก็ช่วยแนะนำตัวก่อนที่เราจะเริ่มไปคุยเรื่องของเนื้อหานะคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมยศรัน นึ่งไทยกุลนะครับ ศรีกรุงระดับ4เป็นผู้จัดการขยายทีมนะฮะ ครับผม
วันนี้อยากจะคุยเรื่องอะไรคะ
วันนี้นำเรียกเครื่องมือดีๆมาบอกกับทุกๆท่านนะครับนำเครื่องมือทุนแรง
อ๋อเครื่องมือทุ่นแรงเนาะเออ
ใช่
อยากจะพูดอะไรต่ออีกหน่อยนึงไหมหรือว่าให้แชร์สไลด์ให้เลย
มีสไลด์ไหมครับ
สไลด์ให้เลยเนาะโอเคแป๊บหนึ่งนะคะทำสไลด์สวยมากอ่ะ เดี๋ยวนะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ ลองแชร์กันเนี่ยอย่างรวดเร็วโอเคเริ่มได้เลยค่ะ
ผมโอเคครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเนี่ยเป็นตัว JotForm นะครับก็คือเนื่องจากว่าทุกท่านน่าจะเคยเจอปัญหานะครับกับการที่ไม่มีเว็บไซต์เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายในการทำเว็บไซต์เนี่ยมันแพงและมันค่อนข้างกินเวลา ซึ่งผมก็เลยได้ไปเจอเนี่ยเจ้า JotForm เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ในการทำเว็บไซต์ ในบางอย่างครับ
อ่ะโอเค
ครับผมซึ่งไอ้ JotForm เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์สำหรับการทำเอกสาร หรือแบบฟอร์มต่างๆครับซึ่ง มันทำได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นใบสมัครสมาชิก เป็นตารางเก็บข้อมูลเป็น sales page เป็นอะไรก็ได้ครับผม
ครับ
ครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับที่ JotForm สามารถทำได้ก็คือในตัวอย่างที่ผมนำมาเป็นคล้ายๆ sales page ครับก็คือเนี่ยมีสินค้าแล้วก็ให้ลูกค้ากรอกข้อมูลแล้วก็ลูกค้าชำระเงินได้เลย ครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างกันครับตัวอย่างของ JotForm ที่สามารถสร้างฟอร์มในการเก็บข้อมูลลูกค้าอันนี้เป็นของนักเรียน ของ member ต่างๆอะไรพวกนี้ครับก็คือมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกใช้ ครับผมอันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับของ JotForm ก็คือช่วงปัจจุบันนี้ JotForm นะครับมีผู้ใช้กว่า10ล้านคนแล้วแล้วก็มีฟอร์มที่ทำอยู่บนแพลตฟอร์มของเขาเนี่ย15ล้านฟอร์ม รองรับกว่า18ภาษานะครับแล้วก็มีเทมเพลตให้ใช้กว่า 10,000 เทมเพลตครับผม ครับส่วนในข้อดีของ JotForm เนี่ยครับเรื่องแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมันใช้งานฟรีไม่เสียตังค์นะครับอาจจะมีข้อจำกัดบ้างการใช้ฟรีแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับ การทำฟอร์มฮะแล้วก็มี เขาเรียกเทมเพลตในการทำฟอร์มให้หลากหลายมากมายถึง10,000 กว่าฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันไม่ได้เป็นแค่ฟอร์มเพียงแค่เก็บข้อมูลมันสามารถเป็น sales page ก็ได้มันเป็นได้หลายอย่างตามที่ ผู้ใช้จะออกแบบให้มันเป็นได้นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีเว็บไซต์ครับเราสามารถใช้ JotForm แทนเว็บไซต์ได้เลย ครับ
เยี่ยม
ซึ่งไอสรรพคุณของ JotForm เนี่ยที่เห็นมันมีมากมายขนาดนี้นะครับ หลายท่านอาจจะคิดว่ามันใช้งานยากแต่จริงๆแล้วไม่ยากนะครับ เริ่มแรกครับ เพียงเข้าไปที่ www.jotform.com นะครับ แล้วเราก็ล็อกอินเพื่อเข้าใช้งาน หลังจากนั้นเรากดที่คำว่า create form นะครับ เพื่อสร้างฟอร์มเอกสารขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็แค่ตกแต่งแก้ไขฟอร์มให้เป็นเก็บข้อมูลตามที่เราต้องการจะใช้นะครับ แล้วสุดท้ายเราก็แชร์สู่สาธารณะได้เลยครับสี่ขั้นตอนง่ายๆครับ ต่อไปนี้คือจะเป็นภาพตัวอย่างนะครับ ในการที่จะใช้ Jotform ครับผม เริ่มแรกก็คือเข้ามาที่ www.jotform.com นะครับ แล้วเราก็ sign up with Google หรือ Facebook ก็ได้ตามที่สะดวกครับ หลังจากนั้นก็จะมาเจอหน้านี้ครับ เราก็จะไปกดที่มุมซ้ายนะครับ ตรงคำว่า create form เพื่อการสร้างฟอร์มเอกสารขึ้นมานะครับ ครับมันจะขึ้นมาหน้านี้ครับ มันมีให้เราเลือกครับ เจ้าเว็บ Jotform เนี่ย มันมีตอนนี้มันมี 4 แบบก็คือสร้างฟอร์มมาจากกระดาษเปล่าๆเลย มีเทมเพลตให้เลือกใช้นะครับimport form ก็คือนำเข้าฟอร์มจากข้างนอก แล้วสุดท้ายก็คือสร้างเอกสารที่สามารถเซ็นลายเซ็นได้ แต่นี้ยังเป็นตัวทดลองใช้อยู่ครับ ซึ่งอันนี้ผมจะเลือกตัวเทมเพลตมา อันนี้พอกดตรงคำว่า choose template เนี่ย มันจะขึ้นมาหน้านี้ ให้เราเลือกเทมเพลตในการสร้างเอกสารหรือฟอร์มในการกรอกแบบอะไรพวกนี้ครับ มันก็มีให้เลือกหลากหลายนะฮะซึ่งอันนี้ผมก็จะเลือกอันแรกมาเลย ครับ พอเข้ามาหน้านี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถแก้ไขหรือปรับแต่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวข้อมูลของเจ้าฟอร์มเองเอยหรือจะแม้กระทั่งสีพื้นหลังหรือรูปภาพอะไรก็ตามแต่เราปรับแต่งในหน้านี้ได้หมดเลยครับ หลังจากที่เราปรับแต่งตรงนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะกดตรง publish ก็คือการเผยแพร่นะครับ เราก็ copy link แชร์หรือเราจะเขาเรียกอะไรแชร์ผ่านอีเมลอย่างไรก็ได้ตามที่สะดวกเลยครับ ต่อไปเป็นฟอร์มที่ผมลองทำดูเพื่อมาประยุกต์ใช้กับศรีกรุงนะครับ เป็นใบสมัครสมาชิกครับอันนี้ก็คือผมก็ทำมาก็คือรวบรวมข้อมูลตามที่ใบสมัครต้องการชื่อนามสกุล รหัสบัตรประชาชนที่อยู่วันเกิดอะไรพวกนี้ครับนี่ก็เหมือนกันครับก็เก็บข้อมูลต่อมาเป็นไลน์เป็นอะไรเพื่อให้สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ง่าย อันนี้เป็นรูปภาพตัวอย่างที่ลูกค้าจะต้องแนบเอกสารที่สำคัญเข้ามา นั่นก็คือบัตรประชาชนที่คาดว่าใช้สำหรับศรีกรุง แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรสลิปโอนเงินค่าสมัครนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวให้เห็นว่าลูกค้าสามารถแนบเอกสารผ่านฟอร์มได้เลย และที่สำคัญที่สุดก็คือลูกค้าเซ็นลายเซ็นได้ในนี้เลยนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ้า Jotform เนี่ยก็คงน่าจะมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านได้อีกมากมายนะครับ ก็แล้วมาพบกับสาระดีๆกับผมกันใหม่ในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
โอ้ ไปแบบม้วนเดียวจบจริงๆเลยอ่ะทำไมเก่งอย่างนี้อ่ะ
สงสัยนั่งรถไฟฟ้ามาแน่เลย
ใช่อ่ะสงสัยอ่ะคือเมื่อกี้ขอโทษทีมือไปโดนเอฟเฟกต์มีเสียงจานแตกด้วยนะ <laughs> ตลกมาก
<laughs>
คือตอนที่ น้องซี present เนี่ยนะมีอยู่คนหนึ่งนะยิ้มอยู่นั่นน่ะ เสื้อเขียวๆเหลืองๆอ่ะยิ้มตลอดเวลาเลยอ่ะ เออ ได้ซ้อมให้เขาไหมเนี่ยได้ซ้อมให้เขาไหมคะ
คืออยากจะ ไม่มีครับน้องซี present เอง
ไม่มีเลยเนาะเออ
ให้ผมอยากขยายนิดหนึ่งฮะไอตัว Jotform ตอนนี้ผมได้ทดลองใช้งานจริง ที่เป็นไอตัวสมัครศรีกรุงนะครับ ที่มีลายเซ็นสมาชิก ได้ ลูกค้ามาลูกทีมมาแล้วประมาณ7คนนะครับ จากฟอร์มนี้
อืม
ข้อเสียของมันก็คือเรายังไม่สามารถที่จะ run ออกมาให้เป็นใบสมัครได้เหมือนอย่างที่โค้ชนทีกำลังทำนะครับ
อ๋อเดี๋ยวก็จะมี
ข้อดีของมันก็คือฟอร์มมันเนี่ยฟอร์มมันสวยมาก
ค่ะ
เวลาคนเข้ามาคลิกเข้ามาในฟอร์มของเราเนี่ย จะเห็นเลยว่าเราเป็น professional จริงๆ เพราะงั้นมันสร้างความน่าเชื่อถือครับ
Professional เออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะไม่ต้องใช้เว็บไซต์ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนาะ
ถูกต้องครับ
อย่างที่สองเนี่ย การที่จะนำประโยชน์ไปให้คนที่อยู่คนละที่กับเราอะนะคะเพิ่มความสะดวกให้เขาเลยคนที่ต้องการจะเข้าถึงการซื้อใช้รับส่วนลดหรือว่าอยากจะเข้าถึงอาชีพ
ครับ
เพียงสมัครสมาชิกแบบเนี้ยง่ายๆทางไกลที่ไหนก็ได้เนาะ
ต้องครับ ทำให้พวกเราเนี่ยไปรับลูกทีมได้ง่ายขึ้น
ด้วยคุณ
แต่ข้อจำกัดที่ว่าลูกทีมเราหลายคนไม่มีเครื่องปรินเตอร์ไม่สามารถกรอกใบสมัครอะไรให้เราได้ ทุกอย่างทำบนมือถือได้ใน1นาที
ค่ะ อืม โอ้โหยอดเยี่ยมอ่ะปรบมือให้อีกทีหนึ่งได้ไหมปรบมือให้อีกทีหนึ่งอ่ะ
ครับ ขอบคุณทั้งสี่นะครับ
ตบเยอะๆเลย
ขอทอสี่
หอทอสี่โอ้โหเนี่ยเชียร์เหมือนพูดเองเลยอ่ะนะ
<laughs>
อ่า